ถ้าพูดถึงเรื่องของการทำเกษตรไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าแม้จะไม่ได้เรียนจบเกษตรหรือว่ามีความรู้มาก่อน แต่ว่าหากมีความสนใจและตั้งใจจริงก็สามารถทำได้เหมือนกับผู้ชายคนนี้ครับ ผู้ชายคนที่ว่าก็คือสุไลมานบินสมันนะครับ บัณฑิตหมาดๆจากคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีวัย ยี่สิบสาม ปีครับ เขาเป็นคนที่ชื่นชอบการปลูกผักอย่างมากนะครับ หลังจากเรียนจบก็เลยมีเวลาว่าง มาพลิกที่ดินของครอบครัวที่เคยรกร้างริมถนนสายเพชรเกษมสายเก่า หมู่สี่ตำบลท่าชะม่วง อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา มาเป็นพื้นที่ปลูกข้าวโพดแบบนี้ครับ ทำมาสองเดือนกว่าๆแล้วครับ วันนี้ข้าวโพดที่ปลูกไว้สามารถเก็บผลผลิตส่งขายได้แล้ว โดยเริ่มทำการเก็บฝักสดส่งขายแม่ค้าในตลาด เฉลี่ยวันละเกือบ หนึ่งร้อย กิโลกรัมเลยครับยังไม่พอนะครับ เพราะว่าสุไลมานเนี่ยเขาเพิ่งลงมือทำเพิงพักริมถนนสายหลักแถวไร่ข้าวโพดของเขาเนี่ยแหละครับ ทำเป็นร้านค้าด้วย แล้วก็นำผลผลิตข้าวโพดของตัวเองมาวางขาย ทั้งฝักสดต้มย่าง แล้วก็นำมาเป็นส่วนผสมของขนมดอกโดนอีกด้วยนะครับ โดยมีพี่สาวสองคนมาช่วยกันทั้งต้มทั้งย่าง แล้วก็ทำขนมนะครับภายในร้าน ส่วนพี่สาวคนหนึ่งเนี่ยก็ช่วยไลฟ์สดผ่าน Facebook นะครับ เรียกลูกค้าแนะนำสินค้าตามประสาคนรุ่นใหม่ด้วย ก็มีลูกค้าทั้งลูกค้าประจำในหมู่บ้าน และลูกค้าขาจรที่ผ่านเส้นทางนี้ ที่สำคัญคือลูกค้าก็จะมีการสอนและก็ให้เกิดการพัฒนาด้านการขายด้วย โดยการติชมแล้วก็แนะนำก็เลยทำให้ตอนนี้แม่ลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปคุยกับเพื่อนๆครับ รวมถึงเพื่อนเกษตรกรในพื้นที่ ว่าจะรวมกลุ่มกันปลูกข้าวโพดหลากหลายชนิด แล้วก็จะนำมาวางขายกันเองนะครับ พร้อมกับมีการแปรรูป และก็จะเข้ากลุ่มนะครับสู่เกษตรอินทรีย์ด้วย เพื่อให้ทั้งลูกค้าผู้ปลูกอย่างตัวเขาเอง ก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี และอาจจะเปิดไร่ข้าวโพดเล็กๆ ไว้เป็นแหล่งเรียนรู้ และก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ให้ผู้ที่สนใจมาถ่ายภาพเช็คอินในสื่อสังคมออนไลน์อีกด้วยนะครับ ถามว่าคุณสุไลมานนั้นจบเรื่องของคุณครูมาเนี่ยอยากจะทำงานต่อไหมนะครับ ทางด้านคุณสุไลมานก็บอกว่าก็ยังไม่ทิ้งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ระหว่างที่กำลังรองานอยู่ก็ขอเป็นเกษตรกรไปก่อน แต่ว่าดูแล้วขายดีแบบนี้ในอนาคตอาจจะเป็นอาชีพหลักก็เป็นได้ครับ